ช่วยทำให้ตาของเราเนี่ยสวยขึ้นโดดเด่นขึ้นนะคะ เขาจะเน้นแต่งตาให้แบบว่าขนตาปังๆยาวๆอ่ะ กล่องนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มบำรุงขนตาค่ะ สูตรสำหรับคนที่ต่อขนตาเป็นประจำ เราจะมาลองวัดขนตากันก่อนนะคะ ว่าขนตาชิชาเนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลท้ายคลิปดีกว่าว่าขนตาชิชาเนี่ยจะยาวขึ้นประมาณไหนนะ แต่ว่าตอนนี้จากที่วัดเมื่อกี้ก็คือแบบ 14 วันผ่านไปแล้วค่ะ ก็กลับมาหลังจากที่ชาใช้ตัวนี้นะคะ Bohktoh Born2Grow Eyelash serum นะคะ สวัสดีค่ะ ชิชานะคะ คลิปนี้นะคะ ชิชามีไอเทมเกี่ยวกับขนตามาแนะนำกันค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะ ความสวยที่เป็นจุดเด่นบนใบหน้าเนี่ยต้องยกให้ในเรื่องของขนตาเลยค่ะ เพราะว่าขนตาค่ะเขาจะช่วยทำให้ตาของเราเนี่ยสวยขึ้นโดดเด่นขึ้นนะคะ เทรนขนตายาวกำลังมาค่ะ พวกแบบว่าแม่จีนเนี้ยสาวจีนนะคะ เขาจะฮิตแบบว่าปัดมัสคาร่าแบบยาวๆกัน ทุกคนเคยเห็นไหมแต่งตาให้แบบว่าขนตาปังๆยาวๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีขนตาที่แบบว่ายิ่งปังยิ่งยาวนะทุกคน ตาของเราเนี่ยก็จะสวยขึ้นละมุนขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆชิชาเป็นคนที่กังวลเรื่องขนตามากเลยนะ เพราะว่าขนตาของชิชาเนี่ยมันหลุดร่วงง่าย แล้วก็ชิชาอยากจะมีขนตาที่ยาวนะคะ แล้วก็อยากจะมีขนตาที่แข็งแรง ขนาดแบบว่าไป lifting ขนตาทุกคนชิชาเคยทำ lifting ขนตานะ ขนตาก็ยังแบบว่าดูสั้นดูบางอยู่เลย จนในที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยชิชามีไอเทมที่แบบว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงตัวนี้กันค่ะ บอกต่อ Born2Grow Eyelash serum นะคะ กล่องนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มบำรุงขนตาค่ะ สูตรสำหรับคนที่ต่อขนตาเป็นประจำ หรือว่าขนตาไม่แข็งแรงนะคะ อยากจะเสริมสร้างให้ขนตามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น หรือว่าขนตายาวยิ่งขึ้น ใครที่ขนตาสั้นนะคะ หรือว่าขนตาร่วงบ่อยๆเนี่ยต้องตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะ ก็ในกล่องนะคะเขาก็จะมีนี่ตัววัดขนตามาให้นะคะ จะมีขวดเซรั่มมาให้ด้วย1อันนะคะ แบบนี้ เราจะมาลองวัดขนตากันก่อนนะคะ ว่าขนตาชิชาเนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ว่าขนตาเนี่ยสั้นแค่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมว่าขนตาชามันอยู่ประมาณ เท่านี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง ขนตาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไม่ถึงแบบเบอร์4เลยอะ เดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวชาจะลองใช้ตัวเซรั่มนะคะ ทุกๆวันเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าบอกว่าขนตาชาเนี่ยจะยาวขึ้นประมาณไหนนะแต่ว่าตอนนี้จากที่วัดเมื่อกี้ก็คือแบบยังไม่ถึงแบบว่าตัวขีดสีเลยนะ ตัวแพ็กเกจมีความน่ารักค่ะ สีสวยนะคะ แล้วหัวแปรงของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของพู่กันค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ปาดง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื้อเซรั่มเนี่ยติดมากับแปรงดีมากๆเลยทาได้ทั่วถึงใน2ปาดค่ะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อเซรั่มของเขาเข้มข้นนะคะ เพราะเขามีสารสกัดธรรมชาติถึง 4 ชนิดเลยค่ะเขาเรียกว่า 4 Plant Complex นะคะ ก็จะมี cinnamon ค่ะที่ช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือดนะคะ เพื่อไปกระตุ้นรากให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็จะมีตัวของ sage นะคะ ช่วยต้านการอักเสบของผิวหนังค่ะทำให้ขนเนี่ยไม่ร่วงง่ายค่ะ แล้วก็ Ginkgo Leaf ค่ะ ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดค่ะ บริเวณโคนรากขนเนี่ยดีขึ้นนะคะ เมื่อรากขนเนี่ยได้รับสารอาหารบำรุงแล้วก็ออกซิเจนอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย เส้นขนก็จะมีสุขภาพที่ดีค่ะ ไม่หลุดร่วงก่อนเวลาอันควร แล้วก็คิกิเลียค่ะ ลดความมันบนเปลือกตาด้วยนะคะทำให้เส้นขนของเราไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะทำให้คนที่ต่อขนตาอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้ได้ทันทีเลยค่ะ วิธีใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงวันละ 30 วินาทีนะคะ เพื่อขนตาจริงที่ดีใน 30 วันสำหรับขนตาบนเนี่ย เมื่อปาดเนื้อเซรั่มพอประมาณแล้วนะคะ ให้หันองศาจากหัวตาไปหางตาค่ะ คล้ายๆการกรีดอายไลเนอร์ โดยบริเวณโคนขนตาเนี่ย แล้วก็ริมขอบเปลือกตาด้านบนเนี่ย ปาดเพียง 1-2 รอบเท่านั้นนะคะ เท่านี้ก็เพียงพอต่อการบำรุงในแต่ละวันแล้วค่ะสำหรับขนตาล่างนะคะ เมื่อปาดเนื้อเซรั่มพอประมาณแล้วทำให้เหมือนกับขนตาบนเลยค่ะ คือการปาดเนื้อเซรั่มจากหัวตาไปหางตานะคะ โดยให้ปาดบริเวณโคนขนตาค่ะ บริเวณถุงใต้ตาก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงบริเวณ inliner นะคะ หรือบริเวณขอบตาล่างชั้นใน เพียง 1-2 รอบนะคะ ก็เพียงพอต่อการที่เราเนี่ยต้องดูแลขนตาแล้วค่ะ โดยการที่เราทำทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องล้างออกนะคะทำแบบนี้เป็นประจำให้ครบ 30 วันค่ะ ขนตาของเรานะคะ ก็จะสวยเด้งฟูค่ะ เดี๋ยวชิชาเนี่ยจะใช้สัก 14 วันนะคะ แล้วมาเจอกันอีกทีค่ะ 14 วันผ่านไปแล้วค่ะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ จะบอกว่าหลังจากที่ชิชาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย บอกต่อ Born2Grow Eyelash Serum นะคะ ถือว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกที่ชาสัมผัสได้ก็คือขนตาของชาเนี่ยร่วงน้อยลงนะคะ คือร่วงน้อยลงมากแบบแทบจะไม่ร่วงเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าขนตาของชิชาค่ะ มีความฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ คือขนตามีความงอนขึ้นยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้ววันนี้เนี่ยชิชาได้ทำการถ่ายอัปเดตนะคะ ขนตาถ่ายอัปเดตความยาวของขนตาเราด้วย ว่าขนตาของเราเนี่ยจะยาวขึ้นประมาณเท่าไหร่นะคะ กี่เซน เดี๋ยวเราไปดู footage ที่ชิชาเนี่ยถ่ายอัปเดตความยาวของขนตากันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ก็จะเป็น footage ที่ชิชาเนี่ยอัปเดตความยาวของขนตานะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าขนตาเนี่ยมีความยาวขึ้นมาจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกเลยนะคะว่ามีความหนาขึ้นมานิดนึงด้วย นี่ขนาดชิชาเนี่ยยังใช้ไม่ครบตามที่เขาบอกนะ ยังเห็นผลเป็นที่น่าพอใจได้ขนาดนี้ค่ะ ถือว่าเป็น item ที่ดีเลยนะคะ แล้วก็ควรค่ามากๆที่ทุกคนต้องมีค่ะ ตัวนี้เนี่ยใครที่ต่อขนตาอยู่ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องรอเวลาแบบว่าค่อยพักก่อนแล้วค่อยมาใช้อ่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทาทับได้เลยในขณะที่เราต่อขนตาอยู่ค่ะสำหรับ item เซรั่มต่อขนตาเนี่ยของบอกต่อ Born2Grow Eyelash serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้มา 2 ชิ้นแบบนี้ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่WATSONS นะคะ EVEANDBOY แล้วก็ BEAUTRIUM ได้ทุกสาขาเลย บอกว่าเป็น item ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ แล้วสาวๆทุกคนอ่ะต้องมีไว้เลยนะ มีไว้แบบว่าต้องมีติดไว้เลยอ่ะคืออย่างน้อยคือเราไว้ช่วยแบบว่าบำรุงขนตาของเรา ชิชาชอบมากๆนะ คือประทับใจมากหลังจากที่ได้ใช้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย